คุณศิริกัญญานี่ถ้าคุณผู้ชมติดตามเนี่ยนะเขาก็มีการเสนอให้ไลฟ์สดการประชุมกมธ.งบปี67ครับแต่กมธ.สัดส่วนรัฐบาลนี่ไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งก็ให้เหตุผลมาว่าการอภิปรายงบประมาณเนี่ยจะพาดพิงถึงบุคคลภายนอกอาจจะทำให้มีการฟ้องร้องกันได้ตามเนื้อหานี่เหมือนการเป็นการprotect ใช่ไหมเป็นการปกป้องเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับทีมกมธ.ในการพิจารณากันอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยไม่ไร้ความกังวลใช่ไหม
อืม คุณผู้ชมคิดว่ามันฟังขึ้นไหม
ครับ อ่า
เอาเบื้องต้นแค่นี้ก่อนเลย
อ่า
ถ้าฟังขึ้นนะครับคุณผู้ชมกด1
อ่า
ถ้าฟังไม่ขึ้นกด0มาแล้วกัน
อ่าคือถ้าถามผมอ่ะไอเหตุผลเนี้ยอย่าเพิ่งเอาเรื่องฟังขึ้นหรือฟังไม่ขึ้นนะ
ครับ
เอาเป็นเหตุผลที่สามารถเข้าใจได้ไหมอ่ะ
อืม
มันก็เข้าใจได้ในแง่ของการกลัวการฟ้องร้องอ่ะ
ครับ
มันก็เข้าใจได้แต่ว่ามันไม่มีวิธีแก้ไขประเด็นนี้เลยเหรอ
ใช่ นั่นน่ะสิ
มันไม่มีวิธีประเด็นแก้ไขสโคปกฎหมายหรือใดๆก็ตามโดยที่ยังสามารถไลฟ์สดและประชาชนก็สามารถได้ยินว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วถ้ามันออกมาอย่างเต็มรูปแบบจริงๆเนี่ยแล้วประชาชนได้ยินน่ะแล้วถ้าเกิดมีใครฟ้องขึ้นมาอันนี้ประชาชนก็จะรู้ถูกปะ
อืมอืม
ว่าผู้พูดพูดว่าอะไร
อืม
พูดเอาประโยชน์ให้กับประชาชนมากน้อยแค่ไหนแล้วใครกำลังรวมหัวกันทำลายเขาอยู่
อืม
อันนี้ประชาชนก็จะได้เห็นด้วยเหมือนกันใช่ไหม
อืม อ่ะครับผมใช่คือผมคิดว่าคนก็น่าจะแยกแยะกันออกถ้าเกิดบอกว่าเรื่องบางเรื่องมันถ่ายทอดไม่ได้
อืม อ่า
อย่างสมมุติแบบบอกเรื่องแบบชนิดอาวุธที่กองทัพจะเอาไปตั้งไว้ตรงริมชายแดนหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังพอเข้าใจ
อ่า อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างเนี้ยเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงอย่างเงี้ยใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพชีวิตเกี่ยวเรื่องสาธารณสุขเกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจคือมันสามารถแบบ
อ่า อ่า อ่า
set scale ได้ไง
มันแบ่งได้
ตั้งมาตรฐานขึ้นมาได้ไงว่าเรื่องนี้มันถ่ายทอดได้เรื่องนี้ถ่ายทอดไม่ได้นะ
อ่า
แต่คือแบบมันก็ต้องมีการเปิดบ้าง
อืม